ย้อนไป 22 พฤษภาคม ครบรอบ 9 ปีรัฐประหารใช่ไหมคะ ปรากฏว่าหลังจากที่ลุงตู่เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านไปตอบคำถามเนื่องในวันครบรอบ 9 ปีทำรัฐประหาร 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวก็ถามท่านว่าครบ 9 ปีแล้วจะไม่มีรัฐประหารอีกใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์ตอบสั้นๆว่าเขาลืมไปแล้วใครลืมเอ่ยใครลืมนะคะ ต่อมาคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะ เธอก็เลยแชร์คลิปนี้ผ่าน IG Story แล้วก็เขียนข้อความระบุว่า อันนี้อ่านได้ใช่ไหมทีมงานเอ้ยอ่านได้ใช่ไหม ทีมงานบอกอ่านโลด คุณมึงลืมคุณกูไม่ลืมค่ะ ตามเลยตามคุณอุ๊งอิ๊งเลยนะคะในสตอรี่นี้เขาเขียนแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่รายงานกันไปตั้งแต่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าเป็นวันครบรอบแล้ววันนั้นเนี่ย ฝั่งของที่เขาฟอร์มทีมจะจัดตั้งรัฐบาลซึ่งนำโดยก้าวไกลเขาก็เอาฤกษ์ตรงนี้
ค่ะ
เซ็น MOU ร่วมกัน 8 พรรคด้วยนะคะนี่แหละค่ะก็เรียกว่า คุณอุ๊งอิ๊งเดือด พลเอกประยุทธ์บอกคนลืม 9 ปีรัฐประหารคุณมึงลืมกูไม่ลืมค่ะ นะมันใช่เรื่องจะลืมกันง่ายๆไหมล่ะคะเรื่องแบบเนี้ย
9 ปีนะคะคุณผู้ชมที่ผ่านมาทีนี้ไปต่อหน่อยนะคะก็ยังคงอยู่กับบิ๊กตู่นี่แหละทีนี้นะช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าสื่อมวลชนก็ไปถามบิ๊กตู่ในหลายประเด็นโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของสหรัฐอเมริกาไม่ขายเครื่องบินขับไล่ F-35 ให้ประเทศไทยเรื่องนี้บิ๊กตู่จะว่ายังไงนะคุณผู้ชมนะไปที่ท่าอากาศยานทหาร2กองบิน6ดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปพร้อมกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาคุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหาร2เนี่ยไปตรวจราชการไปติดตามสถานการณ์วาตภัยพร้อมกับให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่จังหวัดพิจิตรนั่นเองทีนี้ก่อนเดินทางเนี่ยสื่อมวลชนเขาก็ไปเกาะติดจะไปพูดคุยไปสัมภาษณ์กับท่านนายกใช่ไหมคะถามถึงหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของทางกองทัพอากาศเนี่ยได้มีการชี้แจงกรณีอะไรกรณีที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ขายเครื่องบินขับไล่ F-35 ให้กองบินนะคะให้กองทัพอากาศไทยหรือไม่เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่า หยุดฟังคำถามหยุดฟังคำถามนี่คืออากัปกิริยานะพร้อมกับส่ายหน้าส่ายหน้าด้วยแล้วก็ไม่ตอบอะไรก่อนที่จะเดินเข้าไปยังห้องรับรองภายในท่าอากาศยานทันทีสำหรับภารกิจครั้งนี้นะนายกเนี่ยนะจะไปจุดแรกเดินทางไปที่โรงเรียนวัดเนินปอ ตำบลเนินปอ อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ไปตรวจเยี่ยมบ้านเรือนของประชาชนที่เขาได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัยนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปเยี่ยมกับผู้ประสบภัยจากสถานการณ์วาตภัย ที่โรงพยาบาลสามงาม แล้วก็โรงพยาบาลพิจิตร หลังจากนั้นช่วงประมาณบ่ายโมงก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะต่อเนื่องเลยนะคะใจเย็นนะคะท่านผู้ชมนะคะคุณดำหางดงมาแล้วนี่ก็แฟนคลับรายการของเรานะคะคุณสมจิตบอกว่าแชร์แล้วอุ้ยขอบพระคุณมากๆน่ารักมากๆเลยคุณสมจิตคุณทัศนีจากภูเก็ตเอ้ยก็จำได้เป็นไงคะภูเก็ตช่วงนี้คนไปเที่ยวกันเยอะใช่ไหมหลังเลือกตั้งเห็นติดแฮชแท็กกันนะคะว่าภูเก็ตแตกนะคะคนไปเที่ยวกันเยอะเลยท่านอื่นๆด้วยนะคะต่อกันเลยนะปรากฏว่าบนโลกออนไลน์นะคะเรียกว่าว่อนโซเชียลเลยเลขาสภาพัฒน์ออกมาชี้แจงนะคะกรณีที่พลเอกประยุทธ์ไปนั่งประธานยุทธศาสตร์ค่ะคุณดนุชาพิชยนันท์นะคะเลขาธิการสภาพัฒน์นะคะหรือว่าสสชนะคะหรือว่าสภาพัฒน์นี่แหละพูดถึงกรณีที่โลกโซเชียลมีเดียเผยแพร่ข้อความว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกเนี่ยได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ชาติ
ค่ะ
20 ปีตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงปี 70 เห็นไหมขึ้นหัวข้อข่าวในมติชนด้วยนะคะติดตามกันได้โดยมีอำนาจเต็มเหนือรัฐบาลแล้วก็ควบคุมการทำงานไปตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้แล้วถ้าหากฝ่าฝืนมีโทษถึงขั้นพ้นตำแหน่ง คุณดนุชานะคะทางสภาพัฒน์บอกว่านายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติโดยตำแหน่งซึ่งอันนี้เป็นไปตามบทบัญญัติในมาตรา 12 ของพรบการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ พ.ศ. 2560 เกี่ยวกับการกำหนดให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติและองค์ประกอบของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติสำหรับราชกิจจานุเบกษาที่ลงประกาศตามที่มีการเสนอบนสื่อออนไลน์เป็นเพียงการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเท่านั้นนะคะ ขอบคุณคุณฮีโร่นะคะ donate รายการกันเข้ามาแล้วกราบงามๆมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆท่านอื่นๆร่วม donate รายการกันเข้ามาได้ 2,000 กว่าท่านแล้วก็ทางตอนนี้ YouTube ข่าวสดก็เข้ามาแล้ว 70 ท่านนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเช็คชื่อจังหวัดกันหน่อยนะใครรับชมจากที่ใดนะคะรับชมจากที่ใดนะไปกันต่อเลยวันนี้ข่าวแน่นนะคะคุณธนกรค่ะออกมาพูดถึงกรณีที่มีประชาชนนะคะหรือว่าผู้ชุมนุมนะคะ มากดดันสวโหวตนายกนะคะวันนี้เลยนะคะพูดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยที่จากท่าอากาศยานทหาร2กองบิน6นะคะดอนเมืองกรุงเทพคุณธนกรวังบุญคงชนะค่ะในฐานะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย อันดับแรกเนี่ยเขาพูดถึงอันนี้ก่อนนะนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ450 บาททำทันทีที่เป็นรัฐบาลของก้าวไกลที่เขาประกาศไว้ใช่ไหมคุณธนกรบอกว่าเนี่ยจากที่ฟังความเห็นของผู้ประกอบการอย่างเช่นรองประธานสภาหอการค้าแล้วก็สภาอุตสาหกรรมก็ออกมาให้ความเห็นไปแล้วว่าอาจจะส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการบริษัทต้องปิดตัวลงจำนวนมากอย่างแน่นอนโอ้อย่างนั้นเหรอคะแล้วก็เข้าใจว่า ว่าที่นายกคงต้องปรับตัวไม่ว่านโยบายที่จะทำทันทีทำ100 วันเมื่อเป็นรัฐบาลพรรคร่วมหรือกำลังจะเป็นนายกหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ต้องยืดหยุ่นก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากเพราะไม่ใช่แค่นโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้นหากไม่ปรับจะทำไม่ได้แต่ถ้ามีการปรับเปลี่ยนไปอาจจะไม่ถูกใจกองเชียร์เราต้องไม่ลืมว่าประชาชนเลือกมาเพราะนโยบายค่ะนอกจากนี้ยังมีอีกหลายนโยบายที่น่าเป็นห่วงนะคะอาจจะเป็นด้วยความห่วงใยจากรุ่นพี่ที่เคยเป็นรัฐบาลมาก่อนนะ คุณธนกรบอกว่าก็ เพราะว่าทำได้ยากบางอย่างเป็นนโยบายที่หาเสียงแต่ปฏิบัติจริงได้ยากแต่ทั้งหมดก็ต้องให้โอกาสก้าวไกลนี่เห็นไหมเขาก็ให้กำลังใจอยู่จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ยังมีอีกหลายขั้นตอนอ๋อมีเสียงนะคะจะไปฟังเสียงคุณธนกรกันเลยค่ะ
ให้โอกาส พรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จนะครับซึ่ง MOU สำเร็จมาแล้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไป ก็จะต้องไปมีอีกหลายขั้นตอนนะครับแต่ว่า ผมไม่เห็นด้วยอย่างก็คือว่าการชุมนุมเคลื่อนไหวกดดันสวเนี่ยผมพูดมาตลอดว่า มัน คือถ้าเราไปใช้การชุมนุมเคลื่อนไหวเดี๋ยวมันจะขัดแย้งแบบเดิมสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำมา 7-8 ปีเนี่ย มันมีโอกาสที่จะกลับไปสู่ความขัดแย้งแบบเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าเราพูดจาด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็เดินหน้าประเทศไทยดีกว่าแล้วก็ทำต่อในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ทำไว้กับพี่น้องประชาชนน่าจะดีกว่านะครับ ผมว่าไม่ควร อย่าใช้วิธีการแบบนั้นเลยนะครับท่านนายกเองก็ไม่อยากให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการชุมนุมการลงถนนต่างๆเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วนะครับเราเดินหน้าประเทศวันนี้ประเทศไทยประชาชนมีความสุขประเทศมีความร่มเย็นเป็นสุขแล้วนะครับสิ่งที่ท่านนายกได้ทำมาเราก็รัฐบาลใหม่ก็ต่อยอดดีกว่านะครับ นะ
ด้วยความห่วงใยนะคะท่านนายกท่านก็ห่วงใยเรื่องของการชุมนุมด้วยว่าอย่างนั้นนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ